สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมมา ถ่ายบักพริกให้เบิ่งค่ะยายไหมไปเก็บบักพริกมาที่มาตำแจ่วบักพริกกับ ปลาทอดค่ะพี่น้อง เข้ากันอ่อมล้อมล่ะพี่น้องแจ่วบักพริกอ่อนๆนะคะแล้วก็ ปลานิลทอดค่ะ ปลานิลแดดเดียวทอด นี่ค่ะบักพริกช่วงนี้บักพริกก็แพงเด้พี่น้องค่ะช่วงนี้ค่ะ มันก็เก็บมาจากไร่จากสวนของเฮาเลยค่ะปลูกไว้ก็มาเก็บมันมาอยู่ไม่กินบ่ต้องไปหาซื้อค่ะ บักเขือเคี้ยก็บ่ต้องไปหาซื้อค่ะ ปลาก็อยู่ในบ่อเฮานี่ค่ะบักเขือเคี้ยเอาที่มาตำแจ่วค่ะนี่ค่ะยายไหมทอดปลา <laughs> ทอดปลานิลแดดเดียวค่ะปลาในบ่อแล้วค่ะแต่ว่าเอาขึ้นมาเฮ็ดเป็น ปลาแดดเดียวไว้กินค่ะใส่ตู้เย็นไว้นี่ค่ะยายไหมตำแจ่วพริกเสร็จแล้ว ตำแจ่วพริกไปทอดปลาไปค่ะพี่น้องค่ะเฮ็ดกับข้าวกินตอนเช้าเฮานี่แหละค่ะ บ่ต้องไปยุ่งยากกับอาหารการกินค่ะเฮ็ดง่ายๆค่ะกินแล้วก็ รีบไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันค่ะบ้านนอกเฮาค่ะยายไหมก็ทอดปลาแล้วก็เฮ็ดกับข้าวให้น้องให้นุ่งกินค่ะ โดนๆมาเฮ็ดเที่ยหนึ่ง ให้พี่น้องเบิ่ง ทอดให้มันเหลืองกรอบค่ะพี่น้องค่ะแล้วมันสิแซ่บกินกับแจ่วบักพริกนี่โอ๊ยเนาะบ่อยากเว้าเข้ากันอ่อมล่อมค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะปลาก็ทอดเสร็จแล้ว แจ่วบักพริกก็เสร็จแล้ว แล้วสิไปหา พาพี่น้องไปเบิ่งบ่อปลาสักหน่อยหนึ่งค่ะอยู่หลังอยู่หลังบ้านค่ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะคะเด้อนี่ย่างมาสักหน่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะบ่อปลาบ้านยายไหมค่ะ ปลาให้ดูปลาค่ะนี่บ่อปลาบ้านยายไหมค่ะ บรรยากาศล้อมรอบค่ะ ดูบ่อปลา บ่อปลาบ้านยายไหม พามาเบิ่งบ่อปลาสักหน่อยหนึ่งค่ะมา ดูบรรยากาศของอีสานบ้านเฮาค่ะ ก็เช้าๆก็อย่างนี้แหละค่ะอากาศบ้านเฮาแล้วค่ะเนาะ มีค่ะถ่ายคลิป
มีปลาเยอะไหม
มีเยอะอยู่ค่ะ ยายไหมก็พามาเบิ่งตอนนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อบรรยากาศในบ่อปลาบ้านยายไหมค่ะยายไหมก็ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะที่กดติดตามยายไหมขอบคุณทุกทุกคนค่ะพี่น้องจ๋ายายไหมสิขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อยายไหมตำแจ่วบักพริกไว้กับปลาทอด ว่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง